toyreview
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วย ช่วยด้วยโทรแจ้งตำรวจเร็ว เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ป้ายรถเมล์มีรถชนกันไฟไหม้เต็มไปหมดเลย ช่วยดับเพลิงหน่อยครับ อุ้ยไฟไหม้เต็มเลย รอแป๊บนึงนะครับ รถดับเพลิงกำลังมา คนหนีไปเร็ว ดับไฟ รถดับเพลิงอีกคันนึงกำลังมา ดับไฟเร็วดับไฟ โอ้ยมีคนติดอยู่ข้างบน ต้องไปช่วยคน ใจเย็นๆนะครับ รอแป๊บนึงครับ กระโดดลงมาเลย ส่งโรงพยาบาลด่วนเลย อุ้ยไฟลามไปยันป้ายรถเมล์แล้ว ดับไฟไม่ได้ ต้องมีรถลาก ดับไฟ ดับไฟ รถลากมาแล้วครับ เหลืออีกคันนึง เข้าไปดับไฟเร็ว เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่นี่ที่นี่ครับ ดับไฟ ดับไฟ มีเหตุเพลิงไหม้อยู่ที่ต่อไป เป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ไฟตรงนี้ดับแล้วไปกันเถอะ มาแล้วครับ ดับไฟ รถขนสัตว์มาแล้ว เจ้าหมูไปกันเร็ว ดับไฟ ดับไฟ หนีเร็ว รถขนวัวมาแล้ว เจ้าวัวติดอยู่ในบ้าน เจ้าวัวไปกันเร็ว เหลือวัวอีกตัวหนึ่ง ช่วยกันดับเพลิงเร็ว ไฟไหม้ถึงหลังคาแล้ว กำลังปีนขึ้นไป โอเค ดับเสร็จแล้ว ไปกันเถอะ
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Nakhun Story ด้วยนะ กดตรงนี้เลย